สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อจาก EP 1ค่ะสำหรับการเฮ็ดงานมื้อที่6ค่ะมื้อที่6แล้วเด้อค่ะนี่บางเที่ยก็เว้าผิดเว้าถูกมื้อ5มื้อ6จริงๆแล้วมื้อนี้มื้อที่6เด้อค่ะนี่ เฮ็ดงานมื้อที่6แล้วค่ะมื้อนี้สำหรับการบุกผาน3เนาะค่ะบ่บุกผาน3ใบ26เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อที่6ค่ะ เนี่ยค่ะงาน800ไร่เฮ็ดงานมื้อนี้มื้อที่6ค่ะต่อจาก EP 1เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ คูโบต้าค่ะคูโบต้า ตัวด้านหน้านี่ค่ะไปด้านหน้านี่ กว้าง7ฟุตคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ผานบุกนี่ค่ะผาน3ใบ26ค่ะ นี่แหละค่ะ งานก็สิยากแน่เนาะค่ะเนาะเทิงตอไม้แน่เทิงสูงๆต่ำๆขึ้นนวลลงนวลแน่จังซี่ล่ะค่ะงานไถป่าแตงค่ะเพราะว่าเพิ่นสิปลูกแตงค่ะ รับงานปรับพื้นที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นจกตอยูคาออกก็สิยากแน่ตอยูคาฝังแน่หยังแน่ก็ดินก็เหนียวๆดินท่ามจังซี่แหมค่ะเนาะก็ไถยากแน่ค่ะก็คือลงปรับพื้นที่เสมอกันแล้วก็เพิ่นก็ให้บุกผาน3ให้เนาะค่ะเนาะสำหรับปรับพื้นที่ก็ เฮ็ดชั่วโมงเนาะค่ะเฮ็ดเป็นชั่วโมงงานปรับงานดันนี่เฮ็ดเป็นชั่วโมงค่ะชั่วโมงละ500เนาะค่ะเนาะ สำหรับงานลงผาน3นี่ก็คิดเป็นไร่ค่ะไร่ละ350ค่ะ นี่แหละค่ะสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจมาตลอดค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะพามาเมืองต่อค่ะมื้อที่5ค่ะ ในคลิปที่2ค่ะมื้อที่5โอ้ยมื้อที่6ค่ะอู้เว้าผิดตลอดเลย มื้อที่6ค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเว้าผิดเว้าถูกค่ะมื้อนี้มื้อที่6แล้วค่ะ นี่ JONE DEERE 5065E ค่ะ JONE DEERE 5065E บุกผาน3ใบ26ค่ะ นี่แหละค่ะ4คันเฮ็ดนำกันค่ะ3รุ่นเนาะค่ะเนาะ3ค่ายมาเจอกัน JONE DEERE 5065กับ JONE DEERE 5075เนาะค่ะเนาะกับคูโบต้า85กับ NEW HOLLAND 65เนาะค่ะเนาะ4คันค่ะมาเฮ็ดงานนำกันค่ะไม่แก๊งเดียวกันค่ะอยู่แก๊งเดียวกันสำหรับผู้ที่มักแก๊งรถไถเนาะค่ะเนาะติดตามได้ค่ะบ่ผิดหวังเลยค่ะบูบูมันๆมีให้เบิ่งทุกมื้อค่ะสำหรับผู้ที่มักรถเนาะค่ะเนาะรถไถบูบูมันๆติดตามได้ค่ะเขามาเบิ่งใหม่ๆเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้กดติดตามติดตามเลยค่ะติดตามเลยอยู่ขวามือเนาะค่ะเนาะ กดคำว่าติดตามตัวหนังสือสีแดงๆนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ค่ะก็มีให้เบิ่งซุมื้อค่ะบ่ผิดหวังดอกค่ะมื้อละ3คลิป4คลิปเลยค่ะอยู่กับรถไถอยู่แล้วค่ะลงให้เบิ่งซุมื้ออยู่แล้วค่ะ NEW HOLLAND อันนี้บุกผาน3ใบ24เด้อค่ะเด้อนี่ JONE DEERE 75 สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการเฮ็ดงานมือที่6เด้อค่ะเด้อบ่แม่นมือที่5เด้อค่ะลางเที่ยก็เว้าผิดเป็นมือที่5ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นสิสับสนมือ5หรือมือ6กันแน่มือที่6เด้อค่ะเด้อนี่ มาลุ้นกันค่ะมาลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันเนาะค่ะเนาะว่ารถ4คันนี้เฮ็ดงาน800ไร่นี่จักมื้อสิแล้วค่ะเทิงปรับเทิงดันนี่แหละค่ะ อาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยเด้อค่ะเด้อลมแรงค่ะช่วงนี้ เป็นหยังน้อน่ะนอ65เป็นหยังน้อนี่นอจอนเดียโอ้มาเอาโต๊ะออกติล่ะ75ค่ะ75 75 75ใบ26ค่ะ อันนี้65ค่ะ อันนี้65ใบ26ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะผานบุกค่ะ ของ NEW HOLLAND ใบ24ค่ะ ผาน3ใบ24ค่ะ อู้ โอ้โหโอ้โหฟรีฟรี โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยอีส้นลงไปตัวนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ NEW HOLLANDTT ค่ะ ผลงานค่ะ ผาน 3ค่ะ ใบ 24ค่ะ โอ้โห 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 ขึ้นสูง ขึ้นสูง เอ้า โอ้ โอ้โห หลบก่อน หลบก่อน โอ้โห โอ้โห ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามให้กำลังใจช่องไร่ธนพรมาตลอด ติดตามเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ